เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ้าว แป๊บนะฮะ เอามาเอามา เอาแล้วครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม The James KRK นะครับกับคลิปซิมซิมิคุยกับไอ้ไก่เหลือง EP ที่ 1 นั่นเองนะครับ เข้ามามันก็ทักว่าสวัสดีนะฮะที่จริงมันต้องเป็นภาษาไทยดิ ดีดี ดีดีสวัสดีไป นะครับสวัสดี ดีดี ดีแคว ไม่ บอกว่าไม่ไง พองนะฮะ คำหยาบเยอะเลย คลิปกูมันต้องคำหยาบเยอะนะฮะ ใครฮะ ขอโทษด้วยนะฮะเมื่อกี้มีคนกวนตีนเข้ามานะ คุยต่อคุยต่อ ไม่เว้ยนะไม่ งับห้อง งับห้อง ส่งไป งับ ห้อง พองนะฮะพิมพ์ไปเลยพอง ต้องมาสนใจเลยมากนะ ใครควายนะด่ามันด่าเรามาตอบละมันด่าเราตอบละ มึงนั่นแหละไอ้ควาย กูฉลาด กว่า ไก่ เหลือง บาง ตัว ละอ้าว บางตัวละกัน นะ ไม่ กูฉลาด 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 มึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไร ซิมซิมี่ไง อ๋อ มึงเพิ่ง 3 ขวบ เอ๊ะ มึงเพิ่ง 1 ขวบ ใช่ปะ สี่เพราะ 1 บวก 1 บวก 1 บวกเท่ากับ ศาสตร์ สัตว์ สัตว์ อ้าว ไอ้เหี้ย อ้าว ไอ้เฮ้ย เขียนก็ เขียนก็ผิด เขียนก็ผิดผิด เขียนก็ผิดผิด ตัด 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 ไอ้เหี้ย แบบ อ๋อ นี่ไง ตอดพ่อง ตอดพ่อง ไม่เว้ย เรื่องกู เรื่องกู เราบอกว่าเรื่องของกู เออ เรื่องจอมึง ใช่ ใช่นะ ใช่ไปเลย กูไปละ กูบอกละ กูหัวร้อนละ กูไป กูไปละ เรื่องของมึง เมื่อเร็วๆ นี้คุณจะทำสิ่งที่เกม สัตว์ สัตว์แล้วก็ออกไปเลย สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบกันไปแค่นี้แหละครับ